ตัวแทนซิลบา สิงห์ล่าโยโรซัมเมอร์ เชลซีจ่ายค่าตัวคูเอว่าหนึ่งล้าน ไบรตันหวั่นเดแซร์บี้ย้ายทีม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาเช้านี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มผมทำเป็นตอนๆให้ข้างล่าง สามารถกดที่ description ล่างได้เลย สามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจ หรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกัน ฝากไว้ด้วยนะครับผม และสำหรับใครที่ดูกันมาแล้ว หรือเพิ่งมาดูชอบใจกัน แต่ยังไม่ได้กด Subscribe กัน ฝากกด Subscribe กันด้วย พา Bordinmee ไปหมื่น sub หน่อยนะทุกคนนะ อยู่ในมือทุกคนแล้วฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะมามาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่ข่าวของ คนนี้ก่อนแล้วกันแดนนี่โยโรเออเลนี่โยโรนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากนิซ่าคินเซล่านะครับผมมีการบอกว่าเชลซีเนี่ยโหมีแผนที่จะดึง นอกจากจะดึงเซนเตอร์แล้วเนี่ยยังจะมีแผนที่จะดึงนักเตะนะที่เอ่อที่มีพรสวรรค์เนี่ยอายุประมาณ สองถึงสาม คนนะครับผมในแต่ละตำแหน่งเลยนะสำหรับงานในอนาคตนะครับผมอ่ะนิซ่าคิเซล่าของอินิงซันดาเนี่ยบอกว่ายังไง บอกว่าเชลซีเนี่ยให้ความสนใจที่เซ็นสัญญากับเลนี่โยโรของลิวส์นะครับผมในซัมเมอร์นี้ ซึ่งพวกเขาเนี่ยชั่งใจอยู่นะครับผมว่าจะหาตัวเลือกที่จะมาแทนเตียโกซิลบาในอนาคตเนี่ยจะเป็นใครโยโรเนี่ยได้ดึงดูดความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเปแอสเชหรือก็เรอัลมาดริดด้วยเหมือนกันนะเชลซีเนี่ยต้องการจะเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในซัมเมอร์นี้เมื่อเตียโกซิลบานะครับหมดสัญญาลงแล้วก็ย้ายทีมออกไปแบบฟรีเอเย่นต์นะครับผมเขาบอกว่าโยโรเนี่ยถือเป็นการเสริมในอุดมคติของโปรเจกต์ของเชลซีเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย เขาลงเล่นไปทั้งหมดแล้วประมาณ สี่สิบเก้า นัดให้กับลิวนะครับผมและ เปแอสเชเนี่ยเป็นคู่แข่งที่จริงจังเลย และก็อยากจะทำให้แน่ใจนะว่าโยโรเนี่ยจะได้อยู่ในลีกเอิงต่อไปนะครับผมเขาบอกว่าโบลี่แล้วก็เอ็ดบาร์ลี่นะครับผมต้องการจะคว้านักเตะเนี้ยที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบสาม ปีที่ดีที่สุดในโลกประมาณ สองถึงสาม คนในทุกตำแหน่งนะครับผมและตัวเลือกของเชลซีเนี่ยในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับผมก็มีทั้งอุสมานดิโอมันเดนะครับผมแล้วก็ชองแคโตริโบนะครับผมของนีสด้วยเหมือนกันนะ ในส่วนของตำแหน่งอื่นนะเชลซีเนี่ยยังต้องการกองหน้าแบ็กซ้ายนะครับผมซึ่งสโมสรเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้กังวลเกี่ยวกับกฎกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับผมสรุปนะในตำแหน่งเซนเตอร์ เลนี่โยโรเนี่ยเคยมีข่าวกับเราอยู่แล้ว แต่มันหายหายไปนะก็จะมีไปช่วงหลังๆนี้จะมีอุสมันดิโอมันเดแล้วก็มีชองแคโตริโบเพิ่มขึ้นมาแทนแต่ชองแคโตริโบผมคิดว่าน่าจะไปแมนยูซะมากกว่านะเพราะว่าอยู่ในกลุ่มทุนเดียวกันของเซอร์จิมแรดคลิฟด้วยนะครับผมแล้วก็อาจต้องมารอดูแหละเนี่ยของเราเนี่ยจะมีนอกจากจะมีเลนี่โยโรใช่ไหมมีอุสมันดิโอมันเดยังมีแทรปโซบาอีกคนหนึ่งด้วยที่มีข่าวก่อนหน้านี้นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ตามแผนแหละก็คือ ในทุกตำแหน่งนะในทุกตำแหน่งของเชลซีเนี่ยเขาวางไว้ว่าจะต้องมี สองถึงสาม คนที่เป็นนักเตะอายุน้อยกว่า ยี่สิบสาม ปีที่ดีที่สุดในโลกนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะได้เลนี่โยโรมาร่วมทีมในอนาคตหรือเปล่าเพราะฉะนั้นรอติดตามกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่างที่นิซ่าคินเซล่าบอกไปเมื่อกี้นะครับผมอ่ะคราวนี้ก็ไปดูฝั่งสแกนดิเนเวียหน่อย อันนี้เนี่ยเป็นนักเตะของทีมนอร์เจลันนะครับผมก็เออชื่อว่ามาริโอโดเกเรสนะครับผมเป็นเออเขาเรียกนะกองกลางชาวไอวอรี่โคสนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะถ้าโปรเจกต์แบบที่แบบที่บอกไปนิซ่าคินเซล่าบอกไปว่าเชลซีอยากจะได้ผู้เล่นที่น่าสนใจที่ดูมีพรสวรรค์ที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยอ่ะคนนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้เหมือนกันนิซ่าคิเซล่าพูดว่ายังไง บอกว่าเชลซีอาร์เซนอลนิวคาสเซิลนะครับผมเป็นสโมสรที่กำลังจับตาดูฟอร์มของมาริโอโดเกเรสนะครับผมมิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปีของนอร์เชลันนะครับผมแล้วก็โดเกเรสเนี่ยถูกพิจารณาว่าเป็นดาวรุ่งตัวท็อปคนต่อไปที่เป็นผลผลิตของนอร์เชลันด้วยนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยยังมีไบรตันโมนาโกลิวส์ลียงมาเซยนะครับผมที่ต้องการจะร่วมแย่งกับโดเกเรสในซัมเมอร์นี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็คาดว่าโดเกเรสเนี่ยจะย้ายออกจากนอร์เชลันในซัมเมอร์นี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่ง ยังไม่เคยเห็นฟอร์มนะแต่ถ้าสมมุติว่าเอ้ยฟอร์มดีอะไรขนาดนั้นจริงๆอะไรมาเนี้ยเราก็อาจจะแผนเนี้ยอาจจะมีสำหรับอนาคตแล้วมีซันโตสมีกาซาเดแล้วก็อาจจะมีอ่ะดอเกเรสคนนี้อีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันแล้วกันรอติดตามกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่สองข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคแล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะฝากไว้นะครับผมนั่นก็คือ Alley of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็และแอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Alley of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะเมื่อกี้เปิดรูปให้ดูคร่าวๆไปแล้วเออผ่านๆไปแล้วนะครับผมกับคนนี้นะแบร์นาโดคูเอวานะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นโค้ชคนใหม่ละจะใช้คำว่าโค้ชคนใหม่แล้วกันบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมที่จะแต่งตั้งนะครับผมเป็นโค้ช set piece คนใหม่ในในซีซั่นหน้านะครับผมอันนี้เนี่ยมีรายงานจากแมตต์ลอนะครับผมบอกว่าได้รับแจ้งนะครับผมว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะได้เงินชดเชยนะที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณหนึ่งล้านปอนด์เลยนะครับผมจากเชลซีนะในการที่มาคว้าตัวแบร์นาโดคูเอวาไปนะครับผมอ่าแล้วก็นิซังฮิเซล่ายังพูดเสริมนะบอกว่า เชลซีเนี่ยได้ตกลงที่เซ็นสัญญากับแบร์นาโนคูเอวาของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมเพื่อเพื่อสร้างแผนก set piece ใหม่ให้สโมสรที่มันแข็งแกร่งมากขึ้นคูเอวาเนี่ยจะยังอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดต่อไปจะจบฤดูกาลนะก่อนที่จะย้ายไปที่เชลซีในช่วงซัมเมอร์ตอนนี้เนี่ยลอเรนซ์จวตพอลวิเซลลี่นะครับผมผู้ในการร่วมของเชลซีนะครับผมได้จ้างคูเอวาซึ่งมาเป็นผู้สนับสนุนให้กับโปเชติโน่แล้วเรียบร้อยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่คุมเรื่อง set piece ให้กับโปเชติโน่อยู่ก็คือก็คือโทนี่คิมิเนสนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแหละว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมก็ ถ้าลงทุนขนาดนี้มันก็ก็ไม่รู้ว่าก็ต้องรอดูแล้วกันว่าผลงานจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมแต่ก็คงคงไม่มีอะไรเฮี้ยไปกว่าตอนนี้แหละอ่ะก็รอดูรอดูแล้วกันเพราะอย่างที่บอกเคยเล่าสรรพคุณให้ฟังไปแล้วว่าโอ้โห เรื่องของแท็กติกเรื่องของเรื่องของเอ่อเขาเรียกนะการใช้ประโยชน์หรือว่าเอ่อวิธีการอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าแบร์นาโดคูเอวาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เป็นคนที่ set up เรื่องนี้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดด้วยเหมือนกันนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวถ้ามีประกาศอย่างเป็นทางการเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ โอเค ไปทิ้งท้ายกันที่ข่าวของคนนี้หน่อยนะครับผมกับโรเบโตเดชาบีนะ อันนี้รายงานจากแกรี่เจคอบของ Times นะครับผมบอกว่าไบรตันเนี่ยกลัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมว่าโรเบโตเดชาบีนะครับผมจะย้ายทีมออกไปในซัมเมอร์นี้ เขาบอกว่าเดชาบีเนี่ยบอกว่าไม่มีแผนที่จะกลับไปบ้านเกิดอย่างอิตาลีเร็วๆนี้นะครับผมแต่ไงก็ตามเนี่ยเขามีข่าวเชื่อมโยงกับบาซ่าด้วยนะครับผมแล้วก็เอเย่นของเขานะครับผมก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับบาซ่าด้วยเหมือนกันนะไหนจะมีลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีเนี่ยที่ก็อยากจะพิจารณาด้วยเหมือนกันนะครับผมเขาบอกว่าเดชาบีเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสาม ล้านปอนด์ต่อปีนะครับผมและสัญญาเนี่ยจะจบลงในปี สองพันยี่สิบหก นะครับผมนอกจากนี้ยังมีค่าฉีกสัญญาที่ถูกมากอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านปอนด์ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็ถูกกว่าถูกกว่าไอเนี่ยถูกกว่าพอตเตอร์ถูกกว่าพอตเตอร์อ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่า สุดท้ายเนี่ยอาจจบฤดูกาลไปผมคิดว่ายังไง ยังไงคิดว่าโปเชติโน่น่าจะย้ายออกนะแต่เออจะเป็นเดชาบี้หรือจะเป็นอโมริมหรือจะเป็นใครก็ตามเนี่ยอ่ะก็ไปรอติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ้าวประมาณนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะขอฝากไว้ด้วยเลยกับอาเลอซันชัยนะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็เว็บไซต์อาเลอซันชัยฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะแล้วนั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะอ่ะคิดเห็นยังไงโยโรอยากได้ไหมหรือว่าอยากได้คนอื่นอ่ะลองแชร์มาดูนะแล้วก็โอ้โหทุ่มทุนสร้างมากนะครับผมจ่ายค่าตัวแบโนคูเอวาหนึ่งล้านนะหนึ่งล้านนะครับผมแล้วก็ไบรตันวันเดชาบี้จะย้ายทีมอ่ะอยากได้อยากได้เดชาบี้หรือเปล่าก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมคิดเห็นยังไงกับคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมลองอ่านคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย